ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวบ้านไผ่หัวใจเพชรพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บญวนที่เขาเอิ้นว่าข้าวเปียกนะคะข้าวเปียกเมืองลาวก๋วยจั๊บแต่บ้านบ้านเฮาก็เอิ้นว่าก๋วยจั๊บญวนค่ะ นี่ละค่ะอุปกรณ์ก็มีเฮาสิใช้แป้งสิงคโปร์คือแป้งมันนะคะหลาย หลายกว่าแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้านี่หน่อยค่ะมื้อนี้สิบ่ตวงใส่แบบกะสายตาเอา นี่คือแป้งข้าวเจ้าค่ะ ให้เฮาใส่แป้งมันหลายกว่าแป้งข้าวเจ้าค่ะ ค่ะพอเฮาร่อนแป้งได้แล้ว มันเข้ากันดีแล้วค่ะจั่งซี้ค่ะบัดนี้เฮาสิใส่น้ำเดือดค่ะ ใส่น้ำเดือดเข้าไปจั่งซี้ค่ะน้ำเดือดเด้อค่ะ เดือดอีหลีใส่เดือดอีหลีค่ะ ใส่เข้าไปแล้วบัดนี้ให้เฮาเอาช้อนเอาหยังคนก็ได้ค่ะคนจั่งซี้ก่อนตอนแรกอย่าไปใส่มือเด้อค่ะ ใส่บ่ได้ร้อนอีหลีค่ะเฮาสิผสมแป้งให้ได้ก่อนตอนแรกค่ะเฮาก็ไปจั่งซี้ก่อนบัดนั้นเฮาให้ใส่มือขยำแต่ตอนนี้ร้อนอยู่ค่ะเอาบ่ใส่แบบตวงเฮาสิใส่กะกะเอาค่ะ แต่ว่าขอให้แป้งสิงคโปร์หลายกว่าแป้งมันนี่หลายกว่าแป้งข้าวเจ้าเด้อค่ะเพราะมันกะว่ามันเย็นแล้วบัดนี้เฮาก็สิลองใส่มือเบิ่งแล้วเฮาก็สิเติมน้ำร้อนลงไปทีละน้อยทีละน้อยค่ะ ค่ะขอขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะกินผู้เดียวดอกนี่ค่ะตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ค่ะโอเคแล้วบัดนี้มันก็เริ่มจับได้แล้วนี่ค่ะเริ่มสิปั้นให้มันได้ค่ะมันเหนียวเหนียวเหนียวอีหลีตอนนี้ร้อนอยู่เด้อค่ะให้ระวังร้อนอยู่นี่ค่ะแป้งเฮาก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะให้เฮานวดนวดนวดโดนๆให้นวดมันเข้าให้มันได้แป้งมันเนียนค่ะนวดแล้วเฮาสิใส่แป้งแป้งมันค่ะเป็นแป้งนวลแป้งนวลสำหรับยามเฮากลิ้งแล้วเฮาก็ตัดเส้นนะคะให้เฮาใส่แป้งมันค่ะนี่ค่ะใส่แป้งมันนวดค่ะนวดให้ได้เดี๋ยวเส้นก๋วยจั๊บเฮามันสิเหนียวค่ะ นวดโดนก็เหนียวเหนียวดีค่ะ นวดให้ได้โดนๆแบบนี้เฮาก็สิ ใส่เข้าไปในน้ำต้มกระดูกค่ะ ผู้ใดมีหมูยอก็ใส่หมูยอเข้าไป หมูยอแน่ กระดูกหมูก็ดีค่ะ เดี๋ยวเฮาปรุงรสนี่ค่ะ เฮ็ดเฮ็ดเองกินเองค่ะ บ่ยาก เรียนไว้เฮาถ้าเฮาอยากกินดีกว่าเฮาไปซื้อค่ะปลอดสารพิษ แป้งกำลังเหนียวเหนียวค่ะ นะ ถ้าเฮาปั้นบ่ได้ยามเฮาไปต้มมันก็สิละลายออกเลยค่ะบ่เหนียว ผู้มีเครื่องตีก็ตีก็ได้ค่ะแต่ว่าอันนี้ใส่มือดีกว่าเฮาเฮ็ดส่วนหน่อยนะคะ ยามหมู่ยามพวกมาก็สิเฮ็ดหลายๆเป็นหม้อใหญ่ๆพุ่นล่ะค่ะแต่ช่วงโควิดเขาบ่ให้ไปเยี่ยมกันค่ะ อยู่ไผอยู่มัน เยี่ยมได้ก็ได้ผู้เดียวผัวเมียไปนำกันก็บ่ได้เข้าสองคนค่ะอยู่เยอรมันผู้หนึ่งนั่งถ่าในรถขึ้นไปทีละคน แต่ว่าเขาก็ลักลอบขึ้นไปกันอยู่หั่นละไปเยี่ยมกัน นี่ค่ะ ปานไหนได้ นี่ค่ะแป้งของเฮาก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้เตรียมตัดตัดค่ะเฮาก็บ่เอาบางหลายเด้อค่ะเอาพอ กะว่ามันเส้นพอดีพองามแล้วแต่เฮามักนะคะ มักเส้นน้อยเส้นใหญ่ก็แล้วแต่เฮามัก ค่ะเส้นประมาณนี้ค่ะกำลังดี มักยาวก็แล้วแต่เฮา มักดอกค่ะ เอาเส้นประมาณนี้ค่ะกำลังดียามต้มกำลังนิ่ม ค่ะ บ่หนาบ่บางก็แล้วแต่เฮากะเอาค่ะบ่ยากเส้นก๋วยจั๊บญวนนี่ขอให้มีแป้ง สิงคโปร์กับแป้งข้าวเจ้าก็เฮ็ดได้แล้วค่ะ ค่ะ ยามนั้นเฮาต้มใส่กระดูกหมูกระเทียมเจียวปรุงรสค่ะ แม่นบ้านเฮาก็มีตีนไก่ เลียดหมูค่ะแต่ว่าอยู่นี่บ่มีแล้วเยอรมันนี่ กินหยังก็สมมุตินามตามท้องเรื่องเอา นี่ก็มีอย่างเดียวคือสมบูรณ์แบบเนี่ยก็ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งนี่ได้ครบครบซุแนว มีปลาแดกเด้อยู่นี่มีปลาแดกขายพร้อม จะเอาแซ่บปานใดปลาแดกอยู่นี่ ผู้เขาเฮ็ดขายก็มีค่ะเขาสิเอาปลามาจากฮอลแลนด์ แล้วเขาก็มาเฮ็ดขาย แต่สาวบ้านไผ่หัวใจเพชรเอามาแต่บ้านสองขวดก็กินบ่หมดละค่ะ นี่ค่ะ เส้นประมาณนี้ แต่ย้ำเด้อค่ะ ปั้นแป้งให้ได้ปั้นเนียน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ ถ้าเราปั้นบ่ได้มันก็สิเป็นผงย่อยอุยุนะคะ ปั้นเล่นอยู่หั่นละ นี่ค่ะ เส้นเราก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะ เส้นก๋วยจั๊บ แต่ ผู้เขาบีบเอาก็ได้ บีบแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่จั่งซั้นนะคะ นี่ค่ะ ออกมาประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ ต้มใส่กระดูกหมู นี่ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะว่าต้องใส่น้ำเดือดผสมแป้ง บ่แม่นน้ำเย็นเด้อค่ะ น้ำเดือดเด้อค่ะ นี่ ค่ะ บัดนี้พอน้ำกระดูกหมูเฮาเดือดเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาเส้นลงต้มเลยค่ะ จั่งซี้ค่ะ ค่ะ ก็สิต้ม ใส่น้ำกระดูกหมู อันใดแซ่บเฮาก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะเฮาสิรอ รอให้มันเดือดค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ คนอร์นี่ขาดบ่ได้เลยค่ะ บ่ใส่ชูรสค่ะ เปิดไฟแห้งต้มให้เส้นเฮาสุกค่ะ นี่ก็เป็นก๋วยจั๊บเฮาแล้ว ถ้าเฮามีตีนไก่เฮาก็ใส่ตีนไก่ค่ะ ตอนนี้ใส่กระดูกหมู ค่ะ นี่ค่ะ เส้นเฮาก็เริ่มสุกแล้วค่ะ จักหน่อยก็ปรุงรสค่ะ โอ้ย แซ่บค่ะ ลองเฮ็ดลองทำเบิ่งเด้อค่ะ เส้นก๋วยจั๊บญวนง่ายๆ นี่ค่ะ เส้นเฮากำลังเริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขนาดตัดยาวพอต้มแล้วมันก็หักค่ะ แต่ถ้าเฮานวดแป้งให้ได้เหนียวๆนั่นจะดีค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ หน้าตาก๋วยจั๊บเฮาก็สิออกมาจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ แป้งเหนียวดีขนาดเลย ต้มไข่ใส่พร้อมก็มีกระเทียมเจียวหมักพริก ถ้าเฮาอยากแซ่บก็ใส่น้ำส้มใส่หมักนาวปรุงเอาอีกอีกต่างหากบัดนี้ก็ถ้าผู้ใดมีหมูยอก็ใส่หมูยอเด้อค่ะ นี่ค่ะก๋วยจั๊บออกมาหน้าตาจั่งซี้ปรุงรสอีกต่างหากก็แล้วแต่เฮามักค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ารับชมคลิปนี้ก็ทดลองเบิ่งเด้อค่ะ ทดลองเฮ็ดเบิ่งง่ายๆค่ะ ขอให้มีอุปกรณ์ในบ้าน หมูบ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ อ้วนค่ะอ้วน ขาดบ่ได้กระเทียมเจียวค่ะ กับมะนาวนี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเขารับชมคลิปนี้เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ สาวบ้านไผ่หัวใจเพชร ขอบคุณค่ะ